สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็ จะมาประกอบตัวสาย สายเกียร์เกียร์ slow นะครับ เกียร์ slow ตัวนี้เป็นเกียร์ slow ชุด ที่ต่อกับเฟืองท้ายเพลาหลังนะครับเฟืองท้ายหลัง ของเกียร์จีนนะครับเกียร์ slow ตัวนี้นะครับมีตัวต่อตัวนี้นะครับก็ต่อกับไอตัว เกียร์เฟืองท้ายนะครับเพลา รูจำปาตัวนี้จะเป็นรูยี่สิบมิลนะครับ รูจำปายี่สิบมิลนะครับเพลาหน้านี่ก็ยี่สิบมิลนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูการต่อสายนะครับต่อสายที่ถูกต้อง นะครับ กรณีที่มีอุปกรณ์มาครบ แต่ถ้าอุปกรณ์มาไม่ครบ เราก็แปลงเหมือนคลิปที่เคยลงไว้นะครับ เคยลงไว้แล้วมีคนบอกว่า เอ่อ เหมือนไม่ค่อยจะเก่ง อะไรอย่างเงี้ย คนถ่ายคลิปไม่เก่ง ใช่ครับเราไม่เก่งเลย เราทำมา จนหลงหลงลืมลืมหมดแล้วตอนนี้ไม่ค่อยเก่งเลย นี่นะครับ ก็ใส่ตัวเนี้ย มันจะใส่เข้าไปได้แต่ว่ามันล็อกไม่ได้และตัวนี้ก็ใส่ไม่เข้าเนี่ย ไม่เข้าต้องถอดน็อตออกมาเลยนะครับถอดน็อตออกมาก่อน ถ้าเราไม่ได้ใส่ไปให้ก็ทำแบบนี้นะครับสวมเข้าไป สวม ตัวนี้สามารถเลื่อนได้ ยาวนะครับเลื่อนได้หลาย เลื่อนได้หลายระดับ ตัวนี้เราใส่แล้วก็กิฟก็พยายามเอาไว้ใต้ ใต้คานใต้คานนี้นะครับ ล็อกปิ้นล็อกอะปิ้นล็อกเนี่ย ปิ้นล็อกเราก็ใส่ไว้ใต้คานนี้เลย นี่นะครับมันจะได้ไม่ไม่ไปโดนอะไรนะครับไม่โดน อะไรตรงนี้ก็ ดึงแบบนี้นะครับ ตรงนี้ที่เรา ให้ให้ตัวไว้ยาวๆก่อนนะครับยังไม่ ยังไม่ ยังไม่ยังไม่เรียกว่ายังไม่จัดระยะให้ สั้นให้พอดีนะครับตรงนี้เราก็มาใส่ ตัว ตัวนี้นะครับ เตรียมใส่ ยังไม่ต้องยังไม่ต้องใส่สปริงตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย รูเขาจะบากมานะครับถ้าเราใส่งี้มันจะใส่ไม่เข้า เราต้องถอดน็อตแล้วก็แหย่เข้าไปอย่างนี้นะครับเอาแป้นออกมา ด้วยนะครับ แล้วก็ คาน็อตไว้นิดนึง ผ่าน็อตไว้ ตรงนี้ ก็เป็นการ ของสปริงนะครับของสปริง ของสปริงด้านนี้กับของสปริง ด้านนี้นะครับ นี่ ของสปริงแล้วเราก็เอามาใส่รู ด้านนี้ก็มียางใส่ เอาใส่รูแล้วก็แหวนตัวนี้ล็อกด้านนี้แล้วก็น็อตล็อกขันเข้าไป นะครับ ตัวนี้ต้องขันให้ตึงไปเลย นะครับ ขันให้ตึงเลย ตึงแล้วก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราดึงสุด ดึงสุดล็อกเนี่ย เราต้อง ขันน็อตเลยนะครับ ดึงตัวนี้ออกมา ตัวนี้ก็ต้องดึงออกด้วยนะครับ มีคลาย คลายแล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ต้องให้มีการให้ตัว เวลาที่เรา ดึงเนี่ยมันจะต้องดึงสุด เราเอาไว้เอาหัวยางในสวมเข้าไปให้สุด ก็ขันน็อตไปนะครับ ขันน็อตไปให้ยางสุด ยางใส่สุดแล้วก็น็อตขันสุด พอดีชนยางแล้วก็ดึงด้านหลังให้ชนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้ ตัวนี้ใช้กุญแจล็อกได้เลยนะครับ ไว้ปรับนิดหน่อยนะครับตรงนี้ เวลาที่เราผลักตัวนี้นะครับผลักตัวนี้ ตัวนี้เวลาผลักมาเนี่ยต้องให้มันให้ตัวนิดนึงสปริงตัวนี้จะเป็นตัวยืด ทีนี้มาตรงนี้มันยังยังไม่สุดเพราะว่าตัวนี้จะมาล็อกนี่ไม่ได้ มันจะต้องเอาสปริงมายึด เพราะนั้นต้องคลายตัวนี้ออกมานิดนึงนะครับ เลื่อนไป นะครับอย่างนี้ ก็ถือว่าใช้ได้แต่อย่าให้สปริงหย่อนมากนะครับสปริงเนี่ยถ้าหย่อนมากเดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวตัวนี้จะหลุดออกจาก ตัวนี้ จะหลุดออกจากไอ้ข้อต่อตัวนี้นะครับ เราก็ เอาแค่พอสมควรเนี่ย นี่นะครับไม่ให้หลุด นี่พอไม่ให้หลุดแล้วเวลาที่เราดึง เราดึงนะครับเนี่ย ใช้ แรงเยอะนะครับ ดึงเวลามันจะล็อกแบบนี้นะครับล็อกเลย นะครับ เนี่ยดูว่า ตัวนี้มันเข้าหรือยัง มันดึงมา เข้าเลยนะครับ นี่ ขนาดเนี้ยกำลังดีนะกำลังสวยเพราะว่าตรงเนี้ยมาแล้วก็ เลื่อน นี่นะครับ นี่พอดึงมา ดึงไปที่โน่นปุ๊บล็อกบิดไปตรงนู้นก็จะล็อกอยู่อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ล็อกสวย อืม นี่นะครับ ล็อกแบบนี้ สายก็ตัดได้นะครับแต่ก็ต้องใช้ฝีมือในการตัดต้องมีประสบการณ์เคยตัดแล้วก็ตัดได้ นะครับถ้าไม่เคยตัดก็อย่าไปตัดมัน บิดเลี้ยวให้มันตรงนะครับ นะครับขอใช้มือที่สามช่วย รับเวลาดึงนะครับดึงนี้ มาข้างนี้แล้วก็ปล่อยลงไปนี่นะครับ พอเราปล่อยตัวนี้ตัวนู้นก็ นี่นะครับเนี่ย นะครับ พอปล่อย พอดึงตัวนี้ตัวนู้นก็เลื่อนด้วย นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ประกอบให้ดูเท่านี้นะครับสำหรับการใส่สาย ใส่สาย ตัวโยก เกียร์สโลหลังนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ